สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ID ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันอังคารที่ 12 นะคะ ตุลาคม พศ 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ <coughs> สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์ไพ่เดทเลยนะคะ อึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจนะคะ ไพ่เดทขึ้นมานี้เรียกว่า จะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะ ข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเกิดขึ้นด้วยนะคะ อัศวินดาบมีดวงของการเดินทางแบบกระทันหันแบบเร่งรีบแบบแข่งขันกับเวลานะคะ รวมถึง Tower ขึ้นมาเลยนะคะนะคนวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มีดวงของการยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยกย้ายที่ทำงานยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะรวมถึงนะคะ หน้าที่การงานนะคะ ก็เรียกว่าใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการแบบถูกปลดนะคะ ถูกปลดกระทันหันนะคะ หรือว่ามีคำสั่งยกย้ายแบบกระทันหันด้วยนะคะ รอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารนะคะนะรวมถึงนะคะ เครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานสิ่งต่างๆนะคะในวันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องพังนะคะทำให้การงานบางครั้งเกิดการติดขัดนะคะนะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ หรือใครบางคนนัดกับลูกค้าเอาไว้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบลูกค้ายกเลิกนะคะ ถูกแคนเซิลนะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าสร้างความอึดอัดใจให้กับคนวันอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์จะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นให้รอบคอบนะคะ วันนี้อย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้พละกำลังในการแก้ไขปัญหานะคะ ให้ใช้ในเรื่องของสติปัญญานะคะ การเงินนะคะ ดูเหมือนคนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะ เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ บางคนรายรับไม่พอกับรายจ่ายนะคะ ข้าวของภายในบ้านวันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมให้ต้องเสียเงินทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เรียกว่าให้จัดการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้ดีด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะนะ เรียกว่าบางครั้งเกิดจากความใจใหญ่ใจกว้างนั่นเองนะคะนะ คนวันอาทิตย์มักจะทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ วันนี้ความรักเรียกว่า ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกัน การมีปัญหา มีข้อขัดแย้ง มีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรืออาจจะเป็นปัญหาเก่าๆนะคะนะเรียกว่า อาจจะแบบปัญหาเก่าๆที่ขุดคุยขึ้นมาพูดคุยกันนะคะทำให้ปัญหามันเรื้อรังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ความรักอะไรที่นิ่งได้ต้องนิ่งอะไรที่เฉยได้ก็ต้องเฉยนะคะ คนโสดวันนี้นะคะ เรียกว่ายังต้องโสดยาวๆไปก่อนนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนวันอาทิตย์ใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ หันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้เพิ่มขึ้นให้มากขึ้นนะคะ คนวันอาทิตย์มักจะมีปัญหาในเรื่องของท้องนะคะนะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ ระบบภายในร่างกายนะคะ รวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ใครที่ขับรถเองอย่าขับรถเร็วนะคะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องของรถเฉี่ยวรถชนอุบัติเหตุตามมานั่นเองนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอาทิตย์นะคะ10ถ้วยนะคะ10ถ้วยก็เรียกว่ายังมีครอบครัวมีคนรักนะคะนะมีคนรอบข้างนะคะ พร้อมที่จะให้กำลังใจ พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษานะคะ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์เวลาที่รู้สึกว่าทุกข์ใจไม่สบายใจอึดอัดใจนะคะ ให้มองหานะคะ คุณพ่อคุณแม่คนรักคนในครอบครัวเขาไว้นะคะนะเรียกว่าเขาอาจจะมีคำปรึกษาคำแนะนำดีๆ ให้กับตัวท่านได้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะ เช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะทำบุญโดยการเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะ สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเมรุสร้างกำแพงวัดนะคะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการไหว้สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะนะ ก็เรียกว่าจะเป็นการขจัดปัดเป่าปัญหาสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนตาย ตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3 มีเลข1 และเลข6นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้าง มาดูนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์3ดาบนะ3ดาบวันนี้จะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดงุนง่านใจอะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะ3ดาบขึ้นมาระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะ อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันการทะเลาะนะคะ การมีปากมีเสียงมีข้อขัดแย้ง หรืออาจจะมีคำพูดที่เรียกว่าทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนั่นเองนะคะ คิงดาบนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ หรือใครบางคนอาจจะทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบถูกหัวหน้างานเพ่งเล็งนะคะนะ เพราะฉะนั้นรอบคอบนิดหนึ่งนะคะเจ็ดดาบทำอะไรก็เหมือนกับลุกลี้ลุกลนนะ คนวันจันทร์วันนี้นะคะนะ ยังไงก็ให้ตั้งสติให้ใจเย็นนะคะเจ็ดดาบทำอะไรมันต้องเร่งรีบแข่งขันกับเวลานะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบวิ่งเต้นเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆ ในช่วงนี้ด้วยนะเจ็ดดาบ3ดาบคิงดาบระมัดระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง ถูกให้ร้าย ถูกใส่ร้ายนะคะ หรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าตกกระไดพลอยโจรก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้จะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นนะคะ รวมถึงนะคะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลเกิดขึ้นด้วยนะคะการงานรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะถ้าในเรื่องของการเงินนี้เรียกว่าช่วงนี้นะอีลุงตุงนางเลยนะคะจับแพะชนแกะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะบางคนมีในเรื่องของกู้หนี้ยืมสินนอกระบบนะคะนะไม่ว่าจะเป็นในระบบนอกระบบช่วงนี้นะคะเรียกว่าการเงินค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้ด้วยนะคะรวมถึงใครที่มีปัญหากันนะมันยังคาราคาซังอยู่นะคะรักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้าคนโสดอาจจะโสดไม่สนิทนะดูเหมือนตัวเราอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของบุคคลอื่นได้นะคะในช่วงนี้นะเรียกว่าใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนั่นเองนะคะสุขภาพคนวันจันทร์นะคะจะเกี่ยวข้องกับระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอนะคะไอมีเสมหะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บหัวใจเจ็บจี๊ดๆอะไรพวกนี้ด้วยนะคะนะรวมถึงข้อเท้าข้อเข่านะคะกระดูกเข่าข้อนะคะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะสามเหรียญการพูดคุยการตกลงการเจรจาสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะวันนี้นะเรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรมองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือนะคะรวมถึงนะคะการงานในวันนี้เนาะสามเหรียญขึ้นมานี่เรียกว่ายังมีรายได้ที่ดีเข้ามาบ้างนะคะแต่การพูดคุยสิ่งต่างๆอาจจะไม่เป็นไปตามข้อตกลงเสียทั้งหมดนะคะรวมถึงสามเหรียญเรายังอ่านได้ว่าใครบางคนช่วงนี้อาจจะต้องพึ่งพาโรงรับจำนำด้วยนะคะโชคลาภมีนะคะคนวันจันทร์แต่ระวังมันจะเฉียดนิดนึงนะอย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะคนวันจันทร์ใครที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งนะคะอย่าลืมไปหมั่นทำบุญให้กับน้องเขาด้วยนะคะ คนวันจันทร์นะคะแนะนำว่าให้ทำบุญกับคนพิการนะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข3มีเลข1และเลข7นะคะสำหรับคนวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ คนวันอังคาร1เหรียญเลยนะ1เหรียญมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ1เหรียญมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามานะคะ1เหรียญจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเพชรทองข้าวของมีค่านะคะหรือการลงทุนการเล่นหุ้นนั่นเองนะคะ Judgment นะคะบุญนะคะนะเรียกว่าโชคลาภมีนะคะแต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะรวมถึง Judgment นะคะนะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะถ้าทำดีนะคะเรียกว่ามีดวงของการหลุดพ้นรอดพ้นนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะการได้รับข่าวดีนะคะมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะหรือใครบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปแก้บนนั่นเองนะคะ การเงินนะคะ เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ The Sun ขึ้นมานี่มีโชคจากเด็กมีโชคกับกุมารนะคะ หรือมีโชคจากคนตายนะคะ การเงินเรียกว่าคนวันอังคารนะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่มีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดคนโสดมีดวงของการได้พบรักค่ะ สุขภาพคนวันอังคารจะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนนะคะ อัศวินดาบนะคะ เรียกว่าวันนี้คนวันอังคารนะมีดวงให้ต้องเดินทางแบบกระทันหันแบบเร่งรีบแบบแข่งขันกับเวลานะคะ รวมถึงอัศวินดาบนี้เรียกว่าต้องสู้ต้องบุกต้องลุยนะคะนะเรียกว่าย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาไม่ได้นะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข1มีเลข0และมีเลข9นะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ คนวันพุธนะคะ6ถ้วย6ถ้วยจะได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่านะคะนะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆนะคะ หรือได้พบแฟนเก่าคนรักเก่าด้วยนะคะ The Star ความสงบความร่มเย็นความสุขุมความรอบคอบนะคะ The Star ยังบ่งบอกในเรื่องของการมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนรอบข้างนะคะคิงไม้เท้าช่วงนี้คนวันพุธจะทำอะไรจัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ เรียกว่าความรับผิดชอบค่อนข้างจะหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ การงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีนะคะ รวมถึงใครที่มีในเรื่องของการค้าขายนะคะ ยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าแบบปากต่อปากเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนวันพุธการเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะ การเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆนะคะนะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่นะคะเฟอร์นิเจอร์ใหม่ตกแต่งบ้านใหม่นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักใครที่ทะเลาะกันโกรธกันงอนกันมีดวงของการกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้ความรักอาจจะดูห่างเหินกันไปบ้างนะคะ อาจจะด้วยภาระด้วยหน้าที่นั่นเองนะคะทำให้ความรักมันดูเงียบเหงาหงอยเหงาไปบ้างนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดบางคนยังรอแฟนเก่าอยู่เลยนะคะนะ รวมถึงมีดวงของการได้พบรักเรียกว่ารักต่างวัยด้วยนะคะ สุขภาพคนวันพุธจะเกี่ยวข้องกับการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชาน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะเจ็ดดาบนะคะ ช่วงนี้คนวันพุธนะทำอะไรดูเหมือนต้องเร่งรีบต้องแข่งขันกับเวลานะคะ รวมถึงเจ็ดดาบนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการวิ่งเต้นการเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆนะคะ ช่วงนี้เจ็ดดาบขึ้นมาดูในเรื่องของตัวเลขเอกสารการเซ็นสัญญาการค้ำประกันให้ดีนะคะ เพราะว่าเจ็ดดาบอาจจะมีในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังนะคะ ถูกแทงข้างหลังเกิดขึ้นได้นะคะ แต่เจ็ดดาบนะถ้าในเรื่องของงานนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมที่ดีเข้ามาค่ะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่ ตัวเลขเก่าๆนะคะ จะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข6มีเลข7และมีเลข1นะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะ มาดูนะคะ คนวันพฤหัสเด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ดูเหมือนคนวันพฤหัสนะคะ จะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะ หรือใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ การเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะสองถ้วยนะคะ ได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่นะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆ มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆ มาให้นะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะนะรวมถึงนะคะหนึ่งถ้วยนี้เรียกว่าหน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การงานวันนี้ไปได้เรื่อยๆนะคะ ใครที่มีงานประจำอยู่แล้วมีความมั่นคงดีนะคะ ใครที่ค้าขายนะคะ ก็เรียกว่าจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ไม่ขาดนะคะ ในวันนี้นะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันพฤหัสกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ การเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ หรือใครบางคนการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับการเรียนรู้หนังสือหนังหาตำรับตำรานั่นเองนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเช่าการบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะนะมีดวงของการได้รับข่าวดี มีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะ มีดวงของการตั้งครรภ์นะคะ คนโสดมีดวงของการสละโสด มีดวงของการได้พบรักค่ะ สุขภาพคนวันพฤหัสดูเหมือนจะกินเก่งทานเก่งนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ7ถ้วยคนวันพฤหัสนะคะ มีความฝันมีความหวังสิ่งต่างๆนะคะ อยากมีอยากได้อยากทำไปหมดนะช่วงนี้ ดูสถานการณ์ดูเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ รวมถึง7ถ้วยนี้เรียกว่าบางครั้งคนวันพฤหัสเป็นคนที่ใจใหญ่ใช้เงินเกินตัวนะ เรียกว่าใช้เงินแบบไม่คิด ซื้อความสุขให้กับตัวเองไว้ก่อนให้กับครอบครัวให้กับคนรักไว้ก่อนหมดไม่เป็นไรหาใหม่ได้นั่นเองนะคะ หรือใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ7ถ้วยตัวเลขมันเยอะนะ คุณลองดูสักตัวหนึ่งนะคะนะ ตัวที่เรามีความรู้สึกว่าเรามีเซนส์ว่าเฮ้ยตัวนี้มันใช่นะ มันโดนนะคะนะ เพราะถ้าตัวเลขมันเยอะๆบางครั้งเดี๋ยวมันจะหมดงบเยอะนะคะ มีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข1มีเลข2และเลข0นะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ คนวันศุกร์อัศวินไม้เท้าชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะนะหรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะไพ่พระสังฆราชมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้นะคะมีดวงของการเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะรวมถึงนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะยังบ่งบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะในช่วงนี้การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมประสบผลสำเร็จดีจะได้รับข่าวดีนะคะนะหรือใครบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่นะคะอาจจะมีในเรื่องของงานอีเวนต์นะคะหรือใครบางคนทำงานหลายอย่างนะคะเรียกว่าอาจจะทำงานมากกว่า2อย่างนั่นเองนะคะ การงานมีความมั่นคงดีนะคะนะใครตกงานว่างงานจะได้รับข่าวดี การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่ารายได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ รวมถึงคนวันศุกร์ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือใครที่กำลังมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะนะคะ เรียกว่าบางครั้งอาจจะต้องมีในเรื่องของคนค้ำประกัน หรือว่า กู้ร่วมซื้อร่วมนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ดูเหมือนคนวันศุกร์นะคะ ความรักไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยการงานบางคนอยู่ห่างไกลกันนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนโสดช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนเป็นหลักค่ะ สุขภาพนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ8เหรียญคนวันศุกร์ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ คนวันศุกร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์นะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะ หรือใครบางคนวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลนะคะนะ การไหว้พระขอพรนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข6มีเลข5และเลข3นะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ คนวันเสาร์ราชินีเหรียญเลยนะ โสดสวยรวยมีตังนะคะ คนวันเสาร์นะ ราชินีเหรียญมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ การประกอบธุรกิจนะคะ การเล่นหุ้นนะคะนะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ เกี่ยวข้องกับตัวเลขนั่นเองนะคะ แต่ไพ่9เหรียญขึ้นมานี่เรียกว่ามีการเงินที่ดีเข้ามานะคะ ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ จะได้รับข่าวดีนะสองไม้เท้านะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษานะคะ หรือใครบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของโลกออนไลน์นะคะ สื่อโซเชียล การโฆษณา การประชาสัมพันธ์นะคะ บางคนมีดวงของการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ บางคนทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนั่นเองนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริมอยู่นะคะแฮงแมนนะคะ แต่ก็มีบ้างความอึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจกับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ แต่การงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีค่ะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนวันเสาร์หาเงินเก่งนะคะ แต่ก็มีรายจ่ายที่ค่อนข้างจะมากด้วยเช่นกันนะคะ หรือใครบางคนก็เรียกว่าการเงินมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ ในช่วงนี้ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักดูเงียบเหงาหงอยเหงาจังเลยนะ คนวันเสาร์นะคะ ใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ยังคาราคาซังอยู่นะคะ ยังตัดกันไม่ขาดรักๆเลิกๆนะคะ หรือบางคู่บางคนนะคะ เรียกว่าอยู่ห่างไกลกันทำให้ความรักช่วงนี้มันห่างเหินหมางเมินกันนะคะถ้าเป็นคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้คู่ต่างชาติต่างประเทศได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะ ได้พบรักกับคนที่เขาเป็นพ่อม่ายหรือว่าแม่ม่ายด้วยนะคะ สุขภาพคนวันเสาร์ดูแลตัวเองนิดนึงนะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังความดันไมเกรนเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนด้วยนะคะ หรือใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะ หันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้เพิ่มขึ้นให้มากขึ้นหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ Justice นะคะนะวันนี้คนวันเสาร์จะทำอะไรนะ จัดการวางแผนสิ่งต่างๆ ให้ดีรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารนะคะ หรือตัวเราเองอาจจะมีเหตุให้ต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับคนพิการก่อนนะคะนะทำบุญกับคนพิการนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการไหว้นะคะ การไหว้ขอพรนะคะนะ ใครอยู่จังหวัดไหนเขตไหนนะคะ ไปไหว้ขอพรที่ศาลหลักเมืองนะคะนะหรือไหว้พระพรหมนะคะนะเรียกว่าจะให้ในเรื่องของโชคหรือว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 9 มีเลข 2 และเลข 3 นะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ